หลังจากวางแผนกันมาพักใหญ่ครับก็ได้เวลาบินลัดฟ้าสู่เกาะไหหลำไหหลำไหหลำสำหรับทริปปฐมฤกษ์ตะเกียบคู่ติดลิ้นอร่อยเหาะที่มาพร้อมคอนเซปต์กินหรูอยู่สบายในโรงแรมห้าดาวสไตล์ไม่เร่งรีบครับ หลังจากลงเครื่องที่เมืองไหโคเมืองเอกของมณฑลไหหลำคณะของเราก็นั่งรถมุ่งหน้าสู่ทิศตะวันออกสู่เมืองเหวินชางหรือบ่วนเซียวบ้านเดิมของชาวไหหลำพ้นทะเลนับล้าน เดินเล่นดื่มด่ำกับปรัชญาที่ศาลขงจื้อพอประมาณ ก็ได้เวลาไปหาของอร่อยรับประทาน และเมื่อมาถึงเมืองนี้แล้วครับพลาดไม่ได้เลยคือเหวินชางจีหรือไก่เหวินชางหนึ่งในสี่อาหารสุดยอดของเกาะไหหลำซึ่งจะมีเมนูอะไรบ้างตามจนจบคลิปทุกท่านจะได้รับทราบอย่างแน่นอน คุ้นเคยกันมาตั้งแต่เด็กๆเลยนะครับสำหรับข้าวมันไก่ที่จะต้องติดคำลงท้ายว่าไหหลำเสมอเพราะว่าเกาะไหหลำแห่งนี้คือต้นตำรับต้นกำเนิดของข้าวมันไก่และถ้าบอกว่าเมืองไหนจุดไหนก็คือที่เมืองเหวินชางแห่งนี้แหละครับเดี๋ยวเรามาดูกันว่าร้านนี้ที่ร้านชื่อว่าฉงไส้เหรินเจียต้นตำรับของข้าวมันไก่หน้าตามันเหมือนที่เมืองไทยอย่างไรและมันน่าสนใจมันรสชาติเป็นอย่างไรทำไมคนทั่วโลกเขาถึงชอบเดี๋ยวเราไปดูข้างในกันครับ ทราบชิมได้ครับมาแล้วถึงที่ต้องชิมทุกอย่างในโลก นะฮะ ยุคนี้ครับการบอกเล่าเรื่องราวระหว่างการเดินทางหรือ storytelling เป็นสิ่งสำคัญจริงๆต้องขอบคุณทางร้านด้วยครับที่ขึ้นป้ายต้อนรับคณะของเราเป็นอย่างดี
เขาเขียนแต่จีนแต่เขาเขียนต้อนรับเรานะครับ
พร้อมกับการออกมาทักทายโดยหัวหน้าเชฟที่เล่าความเป็นมาของไก่เหวินชางและการก่อกำเนิดขึ้นของทางร้านช่วยให้มื้ออาหารนี้ทรงคุณค่าขึ้นไปอีกรสชาติมันดีมาก
ผมกำลังจะกินไก่บ่วนเซียวหรือว่าเหวินชางจีโดยน้ำจิ้มของมันนี้ต้องบอกว่าน่าสนใจเป็นส่วนผสมของขิงซอยนะครับกระเทียมซอยผักชีเล็กน้อยนะฮะแล้วก็เป็นน้ำส้มสายชูท้องถิ่นและที่สำคัญคือแอบใส่สไปซ์ลงไปด้วยนะครับจริงๆอ่ะวิธีการกินของคนจีนจริงๆคือเอาไก่เนี่ยจุ่มลงไปเลยแล้วก็เข้าปากแต่ว่าเรามาคนไทยแบบประนีประนอมหน่อยก็มีช้อนกลางมาตักน้ำจิ้มนะฮะเดี๋ยวลองขออนุญาต ชิมและบรรยายรสชาตินะฮะ
ทุกอย่างดีไซน์มาแล้วเป็นอย่างดี ถ้าไม่ดีจริงนี่คงไม่ดังไปทั่วโลกใช่ไหม
ที่เมืองจีนนี้ต้องบอกว่าเรื่องกินของเขาเนี่ยเรื่องใหญ่ใหญ่แบบเป้งๆเลยฮะมาตรฐานต้องเป๊ะทุกร้านที่ทำไก่เหวินชางเนี่ยก็คือการเลี้ยงเนี่ยต้องขุนไว้หนึ่งร้อยสิบวันก่อนนำไปใส่กรงไว้ต่ออีกประมาณเจ็ดสิบวันรวมแล้วก่อนจะขึ้นโต๊ะอาหารได้ไก่ต้องมีอายุหนึ่งร้อยแปดสิบวันเมื่อสักครู่นี่สุดยอดเลยหัวหน้าเชฟที่มาทักทายเรานะเป็นอุปนายกสมาคมอาหารแห่งเมืองเหวินชางด้วยสุดยอด ของจริงของจริง นะใบประกาศเต็มร้านนี้ของจริง
因为你要做主播，你。
เป็นไงครับมาตรฐานทั้งหมดนี้เป็นนโยบายของทาง พี่สุวีนะครับ
ด้วยความลักษณะว่า เอ๊ะทำไมต้องกินอาหารต้องรับสุรา อย่าลืมนะครับว่าประเทศจีนเนี่ยเป็นประเทศที่มีภูมิอากาศหนาว อาจจะเจออะไรที่ดีที่สุดและเหมาะกับเรานะครับ อันนี้ก็เป็นอีกอีกวิธีการหนึ่งนะครับ
กินข้าวแล้วยังเลี้ยวอะไรก็เลี้ยวไปหมดนะคะ เป็นสำเนียงของฉงไห่ที่นี่นะคะ
คณะติดลิ้นอร่อยเหาะของเราก็ได้รับความสำราญและความรู้อยู่พอสมควรแล้วครับได้เวลานั่งรถมุ่งหน้าต่อไปยังเมืองโปอาวซึ่งถือว่าเป็นชัยภูมิที่มีฮวงจุ้ยที่ดีแม่น้ำสามสายไหลมาบรรจบกันไหลออกสู่ทะเลที่นี่ อิ่มหนำกันไปแล้วก็มารับโชคลาภกันหน่อยครับเที่ยวชื่นชมความงามทางธรรมชาติกันพอสมควร มื้อค่ำของเราก็มากินกันต่อตามเก็บสี่สุดยอดอาหารไหหลำ
หมูหันเขาไม่เหมือนเมืองไทยซีอิ๊วดำไม่ใช่นะเขากินเลยก็ได้หรือว่าจะจิ้มน้ำตาลก็ได้นิดนึง หมูหันนี้มาจากเมืองหลินเกาอยู่ทางตะวันตกของเกาะนะครับอันนี้เป็นหนึ่งในอาหารขึ้นชื่อของไหหลำนะครับชื่อว่าเจียจียาหรือว่าเป็ดจากเมืองเจียจี หลายคนบอกว่าหน้าตามันเหมือนไก่มากๆแล้วก็น้ำจิ้มตัวนี้เป็นน้ำจิ้มขึ้นชื่อของเมืองนี้เลยคือเมืองฉงไห่วิธีการก็คือใช้ตะเกียบตะเกียบกลางแล้วก็จิ้มอย่างนี้เลยครับ แล้วก็มาวางในจานตัวเอง แต่เราค่อยมาจัดการกับมัน เป็ดเจียจียาหนึ่งในสี่อาหารขึ้นชื่อของไหหลำ ร้านอาหารที่เมืองไทยที่ขึ้นชื่อว่าเป็นสไตล์ cook shop หรือว่าสไตล์จีนผสมฝรั่งเนี่ยก็มีต้นกำเนิดมาจากคนไหหลำที่เมืองไทยนี่แหละที่ช่างคิดก็คือเอาสไตล์การทำแบบฝรั่งพอมาที่นี่เนี่ยก็พบแบบเดียวกันเลยก็คือร้านนี้ครับเป็นการนำ เรียกว่าเป็นขนมปังวิธีการทำแบบฝรั่งเนาะแต่ว่าไส้ในครับคุณผู้ชมดูครับ เลอะมือครับเลอะมือครับ นี่ครับ ไม่ใช่ไส้หมูแดงนะแต่เป็นไส้เป็ดเป็ดเจียจีครับโอ้มาพอดีเลยนี่ครับไส้เป็ดตัวนี้เป็ดตัวเดียวกันนี้นี่เอามาทำเป็นอย่างนี้ครับ นี่ก็คือเป็นวิธีการ adapt เพราะว่าคนไหหลำเนี่ยถือว่าเป็นจีนกลุ่มแรกๆที่เรียกว่าเจอกับฝรั่งขึ้นไปรับจ้างทำงานบนเรือสำราญเรือเดินสมุทรต่างๆของฝรั่งในช่วงศตวรรษที่ผ่านมาเขาก็เลยไปรู้วิธีการทำขนมปังเพราะฉะนั้นร้านอาหารจีนในเมืองไทยร้านไหนที่ทำขนมปังอร่อยสันนิษฐานว่ามีเชื้อสายไหหลำครับ อร่อยมากอร่อยมากตอนแรกว่าจะกินเพื่อการถ่ายทำครึ่งเดียว ผมว่าผมต้องกินหมด อร่อยเนาะ แล้วก็ร้านนี้ครับหรูหราหมาเห่าห้องๆเลยฮะเพราะว่าเมื่อสักครู่เนี่ยเรากินเป็ดเจียจีไปแล้วอันนี้อีกตัวหนึ่งหนึ่งในสี่อาหารขึ้นชื่อของไหหลำเมื่อสักครู่บอกไปแล้วคุณผู้ชมน่าจะจำได้แล้วว่ามีอะไรบ้างอันนี้คือแพะตงซานหรือว่าตงซันหยางเขาบอกว่าเป็นแพะที่กินหญ้าดอกลิ้นจี่คือไม่มีกลิ่นคาวหลายคนกลัวเรื่องแพะมีกลิ่นคาวโต๊ะเมื่อสักครู่นี้ก็ปลดล็อกเรื่องนี้ไปแล้วคนที่ไม่กินแพะก็กินเนื้อแพะที่นี่แล้วก็อร่อยซะด้วยผมขออนุญาตลองชิมบ้าง
ไส้เป็ด
บอกเลยว่า ถูกปากคนไทยแน่นอนและถ้ามาเกาะไหหลำเนี่ยแพะตงซานหรือว่าตงซันหยาง ต้องชิมครับ ผมเป็นคนหนึ่งที่ไม่ชอบกินแพะแต่วันนี้ชอบครับ
เช้าวันรุ่งขึ้นเรามุ่งหน้าสู่เมือง sanya จุดหมายทางการท่องเที่ยวระดับโลกได้นั่งกระเช้าชมวิวเมืองและทะเลสู่ยอดเขาหงส์ในบรรยากาศสุดแสนจะโรแมนติกมีความสุขอย่างที่เห็นนี้ครับ
วันนี้นะครับเราอยู่ที่ไหหลำนะครับก็จะเป็นทริปที่เรามากับแก๊งไทยคำจีนคำซึ่งผมเป็น fan base เขามานานละนะแล้วก็ได้มีโอกาสเข้ามาเนาะแล้วก็ผ่านมาครึ่งทริปละก็มีของที่ประทับใจหลายอย่างเลยนะครับไฮไลท์ที่ทุกคนมาลองเนี่ยก็จะเป็นข้าวมันไก่ไหหลำเนาะซึ่งมันจะเป็นของที่แบบว่าเปิดโลกเปิดเนตรของเราเลยคือปกติเราเป็นคนเรื่องมากเรื่องกินอยู่ละแล้วเราก็เข้าใจมาตลอดว่าอ๋อข้าวมันไก่ไหหลำมันก็มันไก่ที่เราเคยกินมาหลายๆแบบเนี่ยแต่ว่าจริงๆแล้วที่นี่คือไม่ใช่นะก็จะมี story เขานะครับตั้งแต่ไก่เลี้ยงยังไงตั้งแต่ข้าวหุงยังไงนะกรรมวิธีในการทำเป็นยังไงซึ่งมันจะไม่เหมือนกันกับที่ทุกคนเคยกินมาแน่นอนอันนี้ผมการันตีแน่นอนนะครับแล้วก็วันนี้เรามาอยู่ที่เขาอะไรสักอย่างหนึ่งนะซึ่งเมื่อกี้ขึ้นกระเช้ามาสวยมากนะอยากให้ทุกคนมาลองเที่ยวทริปด้วยกันในครั้งนี้นะครับก็ยังไงเชิญชวนนะครับ
สมกับ คอนเซปต์ที่ เราได้คาดหมายกันมาก็คือเรื่อง กินหรู อยู่สบาย และไม่ต้องรีบ มาแค่สองวันก็รู้สึกประทับใจในการจัดการของทางไทยคำจีนคำ และก็เพื่อนพ้องสมาชิกในกลุ่มครั้งนี้ ล้วนแล้วแต่น่ารักเป็นกันเองอย่างยิ่งนี่แค่ครึ่งทริปนะครับ ก็รู้สึกเหมือนว่าโอ้โหคุ้มค่าจริงๆไปไหนก็ได้ครับถ้าไปกับ AWAKE ไทยคำจีนคำนี้นะครับ ถ้ามีทริปหน้าเมื่อไหร่รีบบอกทันทีจะจองกลัวเต็มครับ
เอาละครับ ในที่สุดก็มีคนแกะปูมาให้แล้วครับ เหอเลอเซี่ยหรือว่าปูเหอเลอหนึ่งในสุดยอดสี่อาหารของไหหลำนะฮะ ซึ่ง ไม่รู้คุณผู้ชมเป็นเหมือนกันไหมเวลากินก๋วยเตี๋ยวเนี่ยจะต้องกินเส้นก่อนแล้วเก็บลูกชิ้นไว้ ผมก็เหมือนกันนะฮะ เนื้อเนื้อเนี่ยเก็บไว้ทีหลัง ขอกินแบบเนื้อชิ้นเล็กๆก่อนเสียดายนะครับ ก็เขาบอกว่าอาหารทะเลของจีนเนี่ยขึ้นชื่อด้วยความชินเซียนก็คือความสดใหม่ เพิ่งขึ้นจากทะเลมาแล้วก็ตรงมาที่โต๊ะเราเลยไม่ได้แวะที่ไหน เพราะฉะนั้นกินเนื้อเปล่าๆเพียวๆ อื้อหือ เหมือนปูเมืองไทยเลยฮะ แต่ที่ไม่เหมือนคือ branding มันคือเหอเลอเชี่ยคือปูที่จับที่ไหหลำตีตรามาแล้วว่าเป็นของท้องถิ่น ยังเหลือเนื้ออีกเพียบเลยครับดูครับกักไว้ก่อนครับกินยาวๆครับปูกินยาวๆ หรือจะมีวิธีกินอีกแบบหนึ่งครับคนไหหลำผมถามว่ามีน้ำจิ้มไหมถามว่าซีฟู้ดเนี่ยถ้าเป็นคนไทยเนี่ยก็อาจจะติดมาจากเมืองไทยได้บ้างเปรี้ยวหวานเผ็ดอะไรก็ว่ากันไปแต่เราต้องเข้าเมืองตะหลิวต้องหลิวตาตามน้ำจิ้มซีฟู้ดสไตล์ของคนจีนหรือว่าไหหลำก็คือเป็นพวกแบบซีอิ๊วใส่กระเทียมใส่ขิงอะไรประมาณนี้เนาะ ก็ขออนุญาต ชิมดู อืม ก็อร่อยอีกแบบ มันได้ความสดชื่นละลายในปากคือเอาความสดใหม่ของวัตถุดิบเนี่ยแล้วก็ซีอิ๊วมาชูขึ้นมาหน่อยชูกลิ่นชูรสขึ้นมาหน่อย ไม่ต้องแบบเผ็ดหรือว่าเปรี้ยวแบบน้ำจิ้มซีฟู้ดแบบไทย ก็ถ้ามาแล้วก็ต้องกินให้ครบครับสี่อย่างในที่สุดความฝันผมก็เป็นจริงแล้วครับครบครับสี่อย่างครับเหอเลอเชี่ยตงชานหยางเจียจียาและเหวินชางจี
อย่างที่รายการจีนอะไรยังไงของเราเคยนำเสนอไปแล้วในตอนก่อนสำหรับการมาสักการะองค์เจ้าแม่กวนอิมสามพักที่สูงที่สุดในโลกถึงหนึ่งร้อยแปดเมตรทริปนี้ก็เดินทางมาด้วยไม่พลาดเช่นเดียวกัน
hainan หรือเกาะไหหลำรอบนี้นะครับจัดโดยไทยคำจีนคำหรือตะเกียบคู่เนี่ยเป็นทริปที่น่าประทับใจมากเพราะว่าไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการกินนะครับเราก็กินภัตตาคารหรูๆแล้วก็มีอาหารของท้องถิ่นเนี่ยทุกประเภทให้เราชิมไม่ว่าจะเป็นปูแพะนะครับเป็ดห่านมีมาครบเลยส่วนโรงแรมที่พักนี่ก็อยู่ในระดับห้าดาวเนี่ยทุกแห่งเลยนะครับถ้าเกิดว่าใครอยากมาเที่ยวเกาะไหหลำหรือที่เกี่ยวกับเมืองจีนนะครับผมแนะนำนะให้รีบมาเลยครับ
ไหหลำมีชื่อมาก ก็ได้มาร้านดั้งเดิมของเขาก็ไม่ผิดหวังเลยครับ อร่อยมากนะครับ และก็ยังมีหลายอย่างนะครับ ทั้งเนื้อเป็ด ทั้งเนื้ออะไรต่อมีอะไรนะครับ รายการอาหารเขาสถานที่ท่องเที่ยวไปดูตามสถานที่ต่างๆก็ถูกใจมากครับ และคิดว่าในอนาคตถ้ามีจัดแบบนี้อีกก็จะมาอีกครับผม
การดูแลเนี่ยสุดยอดมากโรงแรมแต่ละที่พักห้าดาวทั้งหมด อาหารแต่ละอย่าง ถือว่าสมบูรณ์แบบ มีทริปหน้าเนี่ย ต้องมาทุกทริปไม่ต้องห่วง สุดยอดจริงๆ
อีกไฮไลท์สำคัญคือร้านอาหารของเราในคืนสุดท้ายที่ไหโข่วที่ทางเจ้าของร้านก็มาต้อนรับด้วยตัวเองเลยครับ ร้านนี้ครับเราได้ชมเมนูปลาต้มผักเปรี้ยวจากฝีมือเชฟคนเดียวกับที่เคยทำอาหารรับรองประธานาธิบดีสีจิ้นผิงในสมัยตอนที่ท่านมาเยือนไหหลำ ทางร้านครับดูแลเราเป็นอย่างดีและยังเปิดโอกาสให้กับทางพี่สุกรีพิธีกรตะเกียบคู่ของเราขึ้นไปร้องเพลงพระจันทร์แทนใจขับกล่อมพี่น้องชาวจีนอีกด้วย
好的，要要要自自我介绍嘛，因为我们泰泰中
การเดินทางมาเยือนไหหลำในครั้งนี้ได้รับความสนใจจากสื่อท้องถิ่น ส่งทีมมาสอบถามความรู้สึกที่มาที่ไป ซึ่งผมครับก็ได้เป็นตัวแทนทุกคนในการให้ข้อมูลด้วย
真正的海南鸡饭。上一回呢是啊、呃、前三个月也是来海口三亚，这第三次。是因为泰国那边大家都知道嘛，就海南菜、海南鸡饭，这个东南亚整个世界大家都知道。但是真正的海南菜、真正的海南鸡饭是什么样？有名的景点之外呢，我们针对的是美食，就琼菜到底是什么样的，味道怎么样，带大家来品尝一下。
ความประทับใจนะครับที่วันนี้ทางติดลิ้นอร่อยปากนะครับมาจัดโปรแกรมพิเศษติดลิ้นอร่อยเหาะนะครับที่เกาะไห่หนานแห่งนี้นะครับตลอด สามสี่ วันที่อยู่ด้วยกันเนี่ยครับเราได้มีโอกาสแบ่งปันนะครับความอร่อยอร่อยของมื้ออาหารในแต่ละที่ในโอกาสต่อไปเนี่ยเราเชื่อว่าแฟนๆที่จะได้ชมรายการของเราอยู่เนี่ยก็คงจะได้มีโอกาสมาร่วมสัมผัสบรรยากาศอย่างที่คณะแรกที่เราได้นำมานะครับ
ก่อนกลับครับเราแวะไปที่เมืองถ่ายหนังของเฝิงเสี่ยวกัง ผู้กำกับคนดังของเมืองจีนเขา เพื่อให้ทุกท่านได้ดื่มด่ำกับการถ่ายภาพอย่างเต็มที่ สำหรับพี่น้องที่อยากไปเที่ยวสนุกสนานแบบนี้เหมือนพวกเรานะครับ สามารถติดตามข่าวสารได้ทางหน้าเพจ หรือโทรศัพท์ แอดไลน์มาสอบถามกันได้ ไม่ต้องเกรงใจครับ น้องๆทีมงานของเรานั้นรอให้ข้อมูลทุกท่านอยู่ และชวนไปเที่ยวกินหรูอยู่สบาย สไตล์ไม่เร่งรีบด้วยกันกับเรานะครับ
เป็นทริปที่ตามสโลแกนเลยนะคะ กินหรูอยู่สบายสไตล์ไม่เร่งรีบนะคะ ถ้าใครชอบสไตล์นี้นะคะ มาที่นี่เลยนะคะ ต้องอะไรนะคะ รายการไทยคำจีนคำนะคะ ติดต่อมาได้เลยนะคะ